ผม อ่า Human Hyatidosis เนี่ยคืออะไรนะครับผม มันคือภาวะที่เกิดจากปรสิตนะครับผมไปสร้างนะครับ สร้างเป็นถุงซิสติกนะครับผมในเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ โดยมากจะเป็นในตับนะครับผม แล้วมันก็จะเป็นซิสที่มีลักษณะนะครับ เหมือนกับเป็น hyatid เนี่ยคล้ายๆกับรกนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีของเหลวอยู่นะครับผม และบางทีนะครับก็อาจจะมีตัวอ่อนของพยาธิอยู่ก็ได้นะครับ อ่า จากที่เกริ่นไปนะครับผม แสดงว่าโรคนี้เนี่ยเกิดจากพยาธิแน่นอนนะครับผม แล้วมันเป็นพยาธิชนิดไหนนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นพยาธิตัวตืดนะครับผม เป็น cestode นะครับผม แล้วสปีชีส์อะไรนะครับ จะมีอยู่สองสปีชีส์นั่นก็คือ Granulosus แล้วก็ Multilocularis นะครับผม อ่า สองสปีชีส์นี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับผม โดยที่สำคัญเลยนะครับคือ แตกต่างกันตรงที่ intermediate host ของมันนั่นเองนะครับผม สำหรับ Granulosus นะครับ จะมี intermediate host นะครับ เป็นแกะนะครับผม ซึ่งจำง่ายๆนะครับ แกนะครับ แก แกะนะครับผม โอเค และอันที่สองนะครับ จะเป็น Multilocularis นะครับผม intermediate host ของมันนะครับ ก็คือ Microtine rodent นะครับ Microtine rodent วิธีจำก็เนี่ยนะครับ ตัว M นะครับ ตัว M เหมือนกันนะครับผม แล้ว Microtine rodent คืออะไรนะครับ มันเป็นพวกสัตว์ฟันแทะนะครับ ขนาดเล็กนะครับผม ซึ่งยกตัวอย่างก็คือบ้านๆของเราเนี่ยก็คือหนูนานั่นเองนะครับผม ความจริงนะครับ สองตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันแค่ตัว intermediate host นะครับ แต่ว่ายังมีความแตกต่างกันในเรื่องของการที่ไปก่อซิสที่มีรูปแบบต่างกันอีกนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับผม โอเค โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะมาอธิบายถึงตัว morphology หลักๆของมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเรื่องอื่นๆนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยเราต้องรู้นะครับ หน้าตามันเป็นยังไงนะครับผม พวกนี้นะครับ Echinococcus นะครับ มันจะเป็นพวกที่เป็นหนอนตัวตืดนะครับ เป็น เป็นพยาธิตัวตืดนะครับ ที่มี มีลำตัวนะครับ ค่อนข้างสั้นนะครับผม แล้วก็จากที่เราเห็นพวก อ่า ตืด ตืดหมู ตืดวัวครับ เป็นตัวยาวๆเนี่ย แต่ว่า Echinococcus ของเราเนี่ย มีตัวลำตัวสั้นกระจิตเดียว มี proglottids แค่ประมาณ สาม อันเท่านั้นนะครับผม จากที่เราเรียนมาเนี่ย มันมีหลายปล้องมากๆ แต่ไอตัวเนี้ยมีแค่สามปล้องเท่านั้นนะครับผม โดยนะครับ สามกล้องก็จะประกอบไปด้วย ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็น immature นะครับ แล้วก็ mature แล้วก็ gravid นะครับ แค่นี้นะครับผม บางทีก็อาจจะมีสี่นะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม โอเค และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ scolex ของมันเนี่ย ตรงหัวมันเนี่ยนะครับผม นอกจากจะมีพวก sucker หรืออะไรแบบนี้แล้วนะครับ มันยังมีสิ่งที่เรียกว่า rostellum นะครับ เป็นส่วนที่ยื่นออกมานะครับผม เป็นยื่นออกมานะครับ แล้วก็มีตะขอนะครับ มี hook นะครับ ติดอยู่นะครับผม อ่า นี่เป็นลักษณะสำคัญนะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับผม การที่มี rostellum นะครับ จะไม่พบใน Taenia saginata นะครับ แต่ว่าจะไปพบใน Taenia solium นะครับผม อ่า อันนี้กลับไปทวนดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในสไลด์มีหรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้จากตัวตัวเชื้อเอยตัวพยาธิจริงๆเนี่ย adult ของมันเนี่ยก็อธิบายไปแล้วนะครับผม ต่อมานะครับ มาดูไข่มันบ้างนะครับ ไข่มันก็จะเป็น oncosphere นะครับผม ซึ่งตัว oncosphere เนี่ย มันเป็นลักษณะไข่ที่เป็นไข่ของพวกพยาธิพวกตัวตืดอยู่แล้วนะครับผม โดยมันจะมีลักษณะก็คือข้างในเนี่ย มันจะเป็นอ่าโครงสร้างที่เรียกว่า hexacanth นะครับผม ซึ่งมันจะมี hook อยู่สามคู่นะครับผม นี่ตะขอสามคู่นะครับ แล้วก็ภายนอกนะครับผมที่หุ้มอยู่นะครับ ก็จะเป็น envelope อีกสองชั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับ แค่รู้ว่ามันเป็นเป็นไข่แบบ oncosphere แล้วก็มันก็จะคล้ายๆ แยกแทบไม่ออกนะครับกับ Taenia saginata นะครับ โอเค ถึง มาถึงจุดสำคัญนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้นะครับผมก็คือ life cycle นะครับผมของ Echinococcus เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ผมจะจำกัดความง่ายๆนะครับผมก็คือมันนะครับเป็น heteroxenous life cycle นะครับผม heteroxenous นะครับก็คือ complex นะครับผม เป็น complex life cycle หมายความว่าอะไรครับ ต้องมี intermediate host ใช่ไหมครับผม ซึ่ง intermediate host ในตัว Echinococcus เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกันในสองสปีชีส์นั้นนะครับผมตามที่บอกไปตอนแรกนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาเริ่มที่ต้นทางกันก่อนนะครับผม อ่า เริ่มกันที่ไอหมาตัวนี้นะครับผม ก็คือ definitive host ของมันนั่นเองนะครับ พวกพยาธิตัวนี้นะครับผมจะมี definitive host นะครับ เป็นพวก canine นะครับผม หรือว่าเป็นพวกพวกหมาอะไรพวกนี้นะครับ พวกสุนัขครับ โอเค พวกสุนัขนะครับผม แล้วก็มี definite definitive host ที่อ่าอาจจะอันนี้อาจจะพบได้น้อยนะครับ ก็คือเป็นแมวก็ได้นะครับ เป็นพวก feline ก็ได้นะครับผมอ่าซึ่งตัว definitive host นะครับ ความที่เป็น definitive นะครับ ดังนั้นนะครับจะมีการสร้างนะครับ adult ในนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเต็มวัย เอ้ย มีไข่นะครับ เกิดขึ้นในนี้ ไข่ของมันก็คือ oncosphere นั่นเองนะครับผม แล้ว จากในตัว definitive host นะครับ มันก็จะถ่ายออกมานะครับ ได้เป็นอุจจาระนะครับที่มี oncosphere อยู่ด้านในนะครับผม ทีนี้ oncosphere เนี่ยนะครับผมก็อาจจะไปปนเปื้อนนะครับกับอาหารหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอาหารหรือปนเปื้อนตามดินอะไรแบบนี้นะครับผมทำให้นะครับมีสัตว์อื่นนะครับ อาจจะกิน oncosphere นั้นเข้าไปนะครับผม โดยสัตว์นั้นนะครับก็จะทำหน้าที่เป็น intermediate host นั่นเองนะครับผม ซึ่งในของ Granulosus นะครับผม จะมี intermediate host เป็นแกะนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัว multiloculated นะครับผม เอ E โอ้ผมขอโทษนะครับตรงนี้ multilocularis นะครับ ขอโทษขอโทษ โอเค มันก็จะมีตัว intermediate host นะครับ เป็น microtine rodent นั่นเองนะครับผม microtine rodent นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ มันเข้าไปใน intermediate host มันไปทำอะไรนะครับผม มันก็จะฟอร์มนะครับ ตัว hydatid cyst ที่ผมได้เกริ่นไปในตอนแรกนะครับ form hydatid cyst นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดก่อนนะครับผม แต่ให้รู้ว่า hydatid cyst ที่เกิดขึ้นมานะครับผม มันจะทำหน้าที่สร้างสิ่งที่เรียกว่า protoscolex นะครับ protoscolex ขึ้นมานะครับผม ซึ่งเป็นตัวอ่อนนะครับผม ขึ้นมามากมายเลยนะครับ แล้วมันก็จะไอตัวตัว hydatid cyst ที่มี protoscolex เนี่ย มันก็จะอยู่ตามตามเนื้อเยื่อนะครับของ intermediate host นะครับผม แล้วมันนะครับก็จะสามารถที่จะแพร่กลับนะครับไปยัง definitive ไปยัง definitive definitive host นะครับ ได้โดยการที่ definitive host นะครับ มากินนะครับผม มากินตัวตัว intermediate host นะครับผม จะสังเกตว่าเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นแบบความสัมพันธ์ระหว่างอ่าเหยื่อนะครับกับผู้ล่าอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมากินนะครับผม แล้วมันก็จะวนกันจนครบวงจรนะครับ ทีนี้จะมาดูตรงนี้สักหน่อยนะครับผม ที่ผมเขียนว่า invaginated เนี่ย อ่า ผมจะอธิบายถึงตัวอ่อนของมันสักหน่อยนะครับ คือตัวอ่อนของมันเนี่ยเรียกว่า protoscolex นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ย ตัว protoscolex เนี่ยนะครับ ตัวปากของมันเนี่ย มันจะหดอยู่เข้าด้านในนะครับผม มันจะหดอยู่ด้านในนะครับ เขาจะเรียกว่า invaginated นะครับ ก็คือเว้าเว้าด้านเว้าเข้าด้านในนะครับผม ทีนี้เวลา host กินเข้าไปแล้วเนี่ย เรามาดูตรงเส้นสีชมพูนี้นะครับ เส้นสีชมพูนี้คือโดน host กินเข้าไปแล้วนะครับ ถัดจากเส้นเส้นนี้ไปนะครับ คือมันจะเข้าไปในตัวลำไส้เล็กนะครับของ host นะครับ แล้วก็ definitive host นะครับ แล้วก็มันก็จะไป งอกไอตัวตัวหัวมันออกมานะครับผม แบบนี้นะครับคือการที่เป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่า evaginated นะครับผม evagination นะครับก็คือเอาตัวส่วนหัวออกมานะครับ โดยตัวส่วนหัวนี้นะครับก็จะไปเกาะนะครับตรงผนังลำไส้เล็กของ host นะครับ แล้วก็เจริญนะครับเป็นตัวเต็มวัยนะครับ แล้วก็ให้ไข่ออกมา แล้วก็ไข่เนี่ยก็จะออกมาทาง feces ครับ แล้วก็วนวงจรนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะครบวงจรมา ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอะอยากจะลงรายละเอียดนะครับผม ก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนของตัว Hydatid cyst นั่นเองนะครับ ก็เป็นชื่อเรื่องของเรานะครับผม Hydatid cyst นะครับ มันคืออะไรนะครับผม มันคือการที่ oncosphere นะครับผม อันนี้นะครับ มันนะครับไปฝังตัวอยู่ในเนื้อเยื่อของ intermediate host นะครับผม แล้วมันก็เกิดการที่ว่า อ่า ฟอร์มตัวนะครับ เป็น เป็นซิสนะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีของเหลวอยู่นะครับผม และตรงส่วนของผนังตรงนี้นะครับผม ผนังของซิสนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย ectocyst นะครับ แล้วก็ endocyst นะครับ โดย ectocyst เนี่ยก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ endocyst อยู่ด้านใน และที่สำคัญเนี่ย endocyst เนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับ เราจะเรียกมันอีกอย่างว่าเป็น germinal layer นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นภายในซิสนะครับผม เราจะมาซูมดูกันนะครับผม ตรงภายในซิสเนี่ย อ่า ผมขอพูดไอตัวที่มันขยายออกมาก่อนนะครับผม ก็จากที่กลมๆเมื่อกี้นะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นของ ecto นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นของ endo นะครับ หรือว่าเป็น germinal layer ของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งถัดมาเนี่ยด้านในเนี่ยนะครับ มันจะประกอบไปด้วยของเหลวนะครับผม อ่า ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับ ก็คือการที่ตัว germinal layer เนี่ย มันจะสร้างถุงเข้ามาด้านในนะครับผม มันจะสร้างถุงเข้ามาด้านใน มันจะเรียกว่า brood capsule นะครับผม แล้วถุงนี้ทำอะไรนะครับ ถุงเนี้ยมันสร้างขึ้นมาแล้วภายในนะครับ มันก็จะมีการสร้างสิ่งที่เป็นตัวอ่อนนะครับผม ก็คือเขาจะเรียกตัวอ่อนนี้ว่า protoscolex นะครับ พูดง่ายๆมันก็คือระยะของของลาวาของตัว Echinococcus นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่ง Protoscolex เนี่ยมันก็จะอยู่ภายในนี้นะครับ จนมันจนกระทั่งมันเจริญเต็มที่นะครับ เป็น protoscolex ที่เจริญเต็มที่ ตัวถุงของ brood capsule นะครับ มันจะแตกออกนะครับผม แล้วก็ตัว protoscolex ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะจมลงตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ลงไปที่ก้นของของซิสใหญ่ก็คือซิสนี้นะครับ มาจมมาอยู่ตรงนี้นะครับผม โดยพอจมลงมาแล้วเนี่ย เขาจะเรียก protoscolex พวกนั้นว่า hydatid sand นะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปหาเพิ่มนะครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่มันคล้ายๆกับทรายที่มันจมลงแล้วมันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่นะครับผม เขาเลยเรียกว่า hydatid sand นะครับผม อ่า โอเค ทีนี้นะครับมันมีสิ่งที่เพิ่มเติมอีกนิดนะครับ คือก็คือนะครับในตัวซิสของเราอันใหญ่นะครับผม มันอาจจะมีการฟอร์มนะครับ daughter cyst นะครับ ด้านในได้อีกนะครับผม ทีนี้เราจะเรียกซิสใหญ่นะครับว่า mother cyst นะครับ แล้วก็ซิสที่ฟอร์มใหม่นะครับ คือ daughter cyst นะครับทำให้นะครับผมทำให้นะครับ ตัว mother cyst อันหนึ่งนะครับ อาจจะมีการสร้างนะ protoscolex ได้เป็นล้านล้านตัวเลยนะครับ อาจจะเจอถึง สอง ล้านตัวได้เลยนะครับ ภายในนี้นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ โอ้โห ผ่าไปอาจจะน่าขยะแขยงใช้ได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือ เป็นข้อมูลภาพรวมนะครับของ Hydatid cyst นะครับ ทีนี้ Hydatid cyst เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะครับผม มันแบ่งได้อีก สาม ชนิดนั่นเองนะครับผม โดยอันแรกนะครับจะเป็นแบบ uniloculated นะครับ อันนี้จะไม่ได้มีอ่าความอ่าพิเศษอะไรนะครับ มันก็คืออันที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เป็นกลมๆนะครับ ข้างในมีพวก brood capsule นะครับ แล้วก็มันก็มีการแตกเกิด hydatid sand จมลงเบื้องล่างนะครับ โดยพวก uniloculated นะครับ จะเกิดจาก species granulosus นะครับผม อ่า อันนี้นะครับ ย้ำนะครับ ย้ำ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  สปีชีส์ของพยาธิที่ต่างกันนะครับ จะทำให้เกิด hydatid cyst คนละ type กันนะครับผม อ่า สำหรับอันที่สองนะครับผม จะเป็นอันที่ อ่า แปลกประหลาดขึ้นมาหน่อยนะครับผม เป็น alveolar นะครับผม เป็นแบบ alveolar นะครับ ที่เขาเรียกว่าแบบ alveolar เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีการแตกแขนงนะ เป็นซิส เป็น hydatid cyst ที่มีการแตกแขนง แล้วก็มีการ อ่า สร้างเป็นห้องกั้นแต่ละอันขึ้นมานะครับ เป็นแบบ แล้วก็มีลักษณะเป็นถุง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  แล้วก็แบ่งแยกกันเองนะครับ คือมันแบ่งของมันเองนะครับผม ทำให้มีลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับเป็นถุงลมนะครับผมเขาเลยเรียกว่า alveolar แบบ alveolar แทนนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นจากเชื้อ species multilocularis นะครับผมอ่าตามชื่อเลยครับ multilocular อ่าทีนี้เขาบอกว่านะครับผมถ้าเป็นในสัตว์ที่เป็น intermediate host นะครับ มันก็อ่าอาจจะพบนะครับ protoscolex ได้นะครับผม ถ้าเราไปดูแผนภาพเนี่ยจะเห็นว่าอ่าหันไปดูแผนภาพแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวที่มัน infective นะครับผม infective state ของมันก็คือ protoscolex นั่นแหละครับ ทีนี้ตัว multiloculated เนี่ยก็สามารถที่จะโดน definitive host กินได้เหมือนกัน แสดงว่าภายในไอตัว alveolar cyst นะครับ มันก็ต้องมีนะครับผม ถ้าในสัตว์เนี่ยก็ต้องมี protoscolex นะครับ แต่แต่แต่นะครับผม ถ้าเป็นในคนนะครับ เรามักจะไม่เจอนะครับ protoscolex นะครับผม อ่า นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ทีนี้มาถึงอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับสปีชีส์ของตัวพยาธินะครับผม แต่มันจะขึ้นกับว่าตัวซิสเนี่ยไปเจริญที่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็น osseous เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าซิสเนี่ยมันไปเจริญในไขกระดูกนะครับผม ในกระดูกนะครับผม ซึ่งมันก็จะทำให้แบบซิสเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบ calcify นะครับ ก็คือมีแบบการสะสมของผลึกแคลเซียมอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค แล้วทีนี้เนี่ยที่เราพูด hydatid cyst hydatid cyst ไปเมื่อกี้อะครับผม แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเกิด pathogenesis มันจะเกิดอะไรกับคนนะครับผม จากที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันมี intermediate เป็นสัตว์ต่างๆนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากสัตว์เหล่านั้นมาเป็นคนที่มาติดตัว oncosphere แทนเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผม โดยคนเนี่ยนะครับผม มันก็จะได้รับนะครับตัวไข่พยาธินะครับ oncosphere จากการที่ไปใกล้ชิดกับสุนัขนะครับผม ไปเจอ feces สุนัขนะครับ ก็จะได้รับไข่มานะครับผม ซึ่งในคนเนี่ยพอได้รับไข่มาแล้วนะครับ จะถือว่าเราเนี่ยเป็น accidental host นะครับ แล้วก็เป็น dead end นะครับผม อ่า เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไร จากการที่ผมได้นั่งคิดๆนะครับผม ในคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มี protoscolex นะครับ การที่ในคนเนี่ยมันมี protoscolex นะครับ มันแสดงว่าความจริงแล้วเนี่ย คนอ่ะมันก็ควรจะแพร่ต่อได้ใช่ไหมครับ แต่มันไม่มีตัวอะไรมากินคนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับผม มันไม่ได้ คือปกติมันก็ไม่ได้ปล่อยตัวตัว hydatid cyst ออกมาด้านนอกอยู่แล้วนะครับ มันก็ฝังอยู่ตามทิชชู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่คนเป็น dead end นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครมากินคนต่อนั่นเองนะครับผม อ่า อาจจะมีก็ได้นะครับฮันนิบาลอะไรแบบนี้ <laughs> โอเค ทีนี้ oncosphere เนี่ยมันเข้าไปแล้วมันไปทำอะไรต่อนะครับ มันก็จะ migrate นะครับ ไปตามทิชชู่นะครับผม โดยมันจะชอบไปที่ liver เป็นพิเศษนะครับ มักจะเจอในตับนะครับผม พอมันไปอยู่ในตับเนี่ยมันก็จะสร้างตัว hydatid cyst ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่โชคดีนะครับผมที่ตัว hydatid cyst เนี่ยมันค่อนข้างจะมีการ progression แบบการขยายตัวของมันเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ปีละไม่กี่มิลอะไรแบบนี้นะครับผม มันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผม หลักๆนะครับ จะมีเอฟเฟกต์นะครับ คล้ายๆกับการที่มี tumor นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น alveolar นะครับผม มันจะแตกแขนงนะครับผม แตกแขนงออกด้านข้างนะครับ แล้วมันจะคล้ายๆแบบแทรกซึมนะครับ มันจะมีลักษณะที่จะคล้าย tumor นะครับ แบบที่เป็น carcinoma นะครับ อ่า มันอาจจะทำให้เรา misdiagnose ได้นะครับว่าไอ้นี้มันอาจจะเป็น hepatocellular carcinoma แต่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็น hydatid cyst ก็ได้นะครับผม โอเค ส่วนถ้าเป็น uniloculated นะ มันเป็นกลมๆนะครับ มันก็น่าจะเหมือนกับพวกเนื้องอกดีมากกว่านะครับ อ่า โอเค ก็อย่างที่บอกนะครับ เอฟเฟกต์หลักๆนะครับ มันก็จะคล้ายๆ tumor ก็คือมันอาจจะไปกดทับอะไรในออร์แกนนั้นๆนะครับผม แล้วเอฟเฟกต์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นออร์แกนอะไรนะครับผม ซึ่งเรามาดูตรงนี้นะครับ เราเน้นที่ตับนะครับผม ถ้าสมมุติเป็นในตับนะครับผม ถ้าเกิดว่าระยะเวลานานพอนะครับ อาจจะทำให้เกิดเป็น jaundice ได้นะครับ แต่ว่ามันนานมากๆนะครับ กว่าจะแสดงอาการ จุดเด่นเลยเนี่ยคือมันนานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันฝังในกระดูกเราเป็นแบบ osseous hydatid เนี่ย มันจะทำให้เกิดการทำลายกระดูกเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวซิสที่มันอยู่ในกระดูกเนี่ยมันเอาออกค่อนข้างยากนะครับผม โอเค ทีนี้ไอตัวที่พูดไปด้านบนเนี่ย มันก็ basic basic ใช่ไหมครับผม มันก็ไม่ไม่ได้ดูน่ากลัวนะครับ แต่ข่าวซวยนะครับจะมาถึงนะครับผม เมื่อไอซิสเนี่ยมันแตกขึ้นมานะครับผม ถ้าซิสแตกนะครับเป็นยังไงนะครับจำได้ไหมครับว่าในซิสเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ มันจะมีหนึ่งเลยนะครับคือ fluid แน่นอนนะครับ เป็น fluid นะครับผม แล้วก็สองนะครับก็คือ protoscolex นั่นเองนะครับ อ่า แล้วทีนี้มันออกมา มันทำ มันทำอะไรนะครับผม อันแรกเลยนะครับผมที่จะซวยนะครับ ก็คือตัวที่ออกมาเนี่ย มันมีทั้งของเหลว ซึ่งสร้างมาจากพยาธิใช่ไหมครับ แล้วก็มีทั้งตัว ตัวอ่อนของพยาธิเองนะครับผม มันออกมาเนี่ย แน่นอนนะครับ immune ไม่อยู่เฉยนะครับผม มันก็จะเรียกพวก eosinophil เข้ามานะครับ ถ้าทุกคนยังจำกันได้ครับ eosinophil เข้ามามากๆมากๆนะครับผม มีการกระตุ้นอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้เกิดอาการแพ้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามันของเหลวเนี่ยกระจายเข้าไปในกระแสเลือดนะครับ มันจะเกิดข่าวซวยคือมันอาจจะทำให้เกิด anaphylactic shock ได้นะครับผม ก็คือสุดท้ายแล้วเราก็จะช็อกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับผม อือฮึ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอาจจะรอดมาจาก F เอ่อ anaphylactic shock นะครับผม สุดท้ายนะครับ ตัว protoscolex ข้างในนะครับ มันก็ยังออกมาอยู่ดีนะครับ protoscolex ข้างในเนี่ย มันจะ migrate ไปตามทิชชู่ต่างๆนะครับ ทำให้เกิดเป็นซิสใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับผม อันนี้เราจะเรียกว่า secondary hyatidosis นะครับผม ก็คือเกิดซิสใหม่ๆขึ้นมานะครับผม ก็ซวยไม่ต่างกันนะครับผม โอเค ก็หมดไปสำหรับ อ่า ตัว pathogenesis นะครับผม ทีนี้ถามว่าเราจะ diag ยังไงนะครับผม ว่าคนนี้เป็นหรือไม่เป็นนะครับผม หลักๆเลยนะครับ เราก็จะดูตัว ตัวอาการของเขา sign symptom นะ มาด้วย jaundice หรืออะไรแบบนี้นะครับ บวกกับดูประวัติด้วยครับ การคลุกคลีกับตัว definitive host นะครับ ซึ่งเป็น เป็นแหล่ง แหล่งที่เราติดมานะครับผม ไปเคยไปอยู่กับหมาใกล้ชิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็บวกกับการ X-ray นะครับ ดูนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดตัว hydatid cyst ขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะเห็นก้อนอะไรแบบนี้ได้นะครับผม ในตับหรือว่าในอวัยวะอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นในปอดก็ได้นะครับผม แต่ว่าในตับเนี่ยเด่นๆนะครับผม โอเค ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่สามารถที่จะใช้วินิจฉัยได้ก็คือการใช้ serology นะครับผม ก็คือตรวจหาพวก อ่า แอนติบอดีในเลือดอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันอาจจะให้ผล false positive ก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณอาจจะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะจนแบบ เยอะจนรับไม่ได้นะครับผม โอเค สำหรับ treatment นะครับ สำหรับโรคนี้นะครับผม ทำไงนะครับ อย่างที่บอกครับเวลาผมจำเนี่ย ผมจำว่ามันคล้ายๆกับ tumor นะครับผม พอคล้ายๆกับ tumor แล้วเนี่ย มันก็จะมีวิธีการรักษาคล้ายๆ tumor แหละครับ คือการที่เราต้องไปคว้านมันออกมาครับ ไปไป surgery ออกมานะครับ ผ่าตัดออกมา แต่แต่แต่ปัญหาคือนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้เหมือน tumor ซะไปหมดนะครับ ข้างในนะครับ มันอย่างที่บอกมี fluid มีตัว protoscolex นะครับผม ซึ่งถ้าเราไปผ่าผ่าอยู่ดีๆแตกเนี่ย ก็ซวยเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมากนะครับ อย่าให้ซิสมันแตกออกเด็ดขาดนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูขั้นตอนกันสักหน่อยนะครับ surgery นะครับผม การผ่าเนี่ย พอผ่าเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้องดูด fluid ออกนะครับผม แล้วก็ฉีดฟอร์มาลินเพื่อฆ่า protoscolex ที่อาจจะเหลืออยู่นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผม อ่า เข้าใจถูกหรือเปล่า แต่ว่าคือบางทีเนี่ย surgery ถ้าสมมุติว่ามันเกิดการแบบแตกหรือว่าเล็ดลอดของของพวก fluid หรือว่า protoscolex เนี่ย ก็คือต้องใช้ขั้นตอนพวกนี้นะครับผม ในการที่จะเคลียร์นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่าซิสมันอาจจะมีโอกาสที่มันจะแตกออกมาได้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าแตกออกเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการประมาณอาการแพ้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้พวกแอนติฮิสตามีนแล้วก็หรือว่าอีพิเนฟรินนะครับ เพื่อป้องกันอาการช็อกจากอาการแพ้นะครับผม กันไว้ก่อนนะครับผม <coughs> การ treat แบบต่อไปนะครับผม ก็คือการ treat ที่ไม่ต้องใช้ surgery นะครับ เป็นแบบ เป็นการ treatment แบบใหม่นะครับผม ก็คือจะเป็น chemotherapy นะครับผม เราจะใช้พวกยานะครับแทนนะครับผม โดยเขาบอกว่าจะใช้ albendazole นะครับผม อ่า ใช้ไป สิบสอง ชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะดูด fluid ออกจากตัวซิสนะครับผม แล้วก็ฉีดเอทานอลเข้าไปแทนนะครับผม เพื่อฆ่าตัวที่อยู่ข้างในนะครับผม ซึ่งนี้สำคัญเลยนะครับ เชื้อสองสปีชีส์นะครับผม มันจะอาจจะใช้ยาที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม เป็นเชื้ออะไรกันแน่นะครับผม ทีนี้ drug นะครับที่ใช้ก็คือ benzimidazole นะครับ ใช้ในการลดไซส์ของซิสนะครับ เออ อันนี้อยู่คนละอันกันนะครับผม อันนี้เป็นการใช้ยานะครับ แต่ว่ามันก็ใช้แค่ลดไซส์นะครับ อาจจะไม่ได้ effective ขนาดนั้นนะครับผม ไอ้พวกยาพวกนี้เนี่ย อ่า เพื่อนๆค่อยรอเรียนลึกยานะครับผมก็ไม่ได้สืบค้นนะครับว่ามันทำอะไรเพิ่มนะครับ สำหรับอันสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่ผมขี้เกียจอ่านมากที่สุดนะครับผม คือ epidemiology นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมไปอ่านแล้วพอไปเจอในประเทศไทยเนี่ย พออ่านถึงประเทศไทยเสร็จปุ๊บเนี่ย มีโคตรน้อยครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก นะครับผม ยังพบนะครับ ไม่ถึง ยี่สิบ เคสเลยครับผม เพราะฉะนั้น มันก็ อ่า ไม่ค่อยมีความแพร่หลายในไทยนะครับผม แต่ว่าใน Northern Hemisphere นะครับ มันก็อาจจะพบเยอะกว่านะครับผม อ่า อันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปดูนะครับผม โอเค เท่านี้ก็จบแล้วนะครับ คือเนื้อหามันแบบโคตรเยอะเลย แล้วแบบมันอาจจะออกแค่ข้อสองข้อก็ได้ แต่ว่าคือผมก็อยากให้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไงแล้วที่มาที่ไปยังไงนะครับสำหรับพยาธิตัวนี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดไปยังไงก็ก็ช่วยแจ้งด้วยนะครับ เพราะเพราะว่าแบบเนื้อหามันแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ก็อาจจะเก็บได้ไม่หมดหรือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่อยู่ฟังจนจบนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม อ่า ใกล้สอบแล้วโชคดีในการสอบนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆนะครับผม อ่า เน้นรายละเอียดนะครับผม อย่าไปเน้นลึกนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ